สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม กับช่องคนริมโขง Channel นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูดอกไม้ที่บานเวลากลางคืนนะครับผมนะครับ นี่เลยครับ เป็นดอกดอกแคนานะครับ ครับเพื่อนๆดูครับ กล้องไม่รู้ว่ากลางคืนจับได้ชัดแค่ไหนนะครับ อ่า นี่ครับ คือตอนหัวค่ำเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับ พอดึกๆมานะครับ บานเต็มเลยครับผม นะครับ เป็นต้นแคนะครับ ที่ปลูกไว้เมื่อประมาณ อ่า สองปีได้แล้วครับผม ตอนนี้ต้นโตเท่ากับหลังคาแล้วครับ เป็นไม้ที่เขานิยมนะครับผม ปลูกประดับนะครับ แล้วก็เป็นร่มเงานะครับ ผมก็เลยปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ แต่ว่าจะไม่ให้ต้นเขาสูงนะครับผมเกินไปนะครับ จะไม่ให้เกินหลังคานะครับ ผมก็จะตัด ตัดแต่งให้เป็นพุ่มนะครับผม อ่ะ เรามาโฟกัสกันที่ดอกไม้ครับ เมื่อถึงตอนเช้านะครับ เขาจะหล่นหมดเลยนะครับผม แล้วเราก็เก็บนะครับ เพื่อนๆดูเลยครับ อันนี้มันมืดนะครับผม ดอกแคนาหรือดอกแคป่านั่นเองนะครับ อ่า เมื่อพอกลางวันเราจะมองไม่เห็นดอกนะครับ เพราะว่าเขาร่วงหมดนะครับ เขาก็เริ่มจะเกิดช่อดอกขึ้นมาใหม่ แล้วก็ตุ้มๆ อ่า ตอนหัวค่ำนะครับ พอตกกลางคืนมา ดึกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะบานออกนะครับ เนี่ยเนี่ย อันนี้ยัง อันนี้ยัง ยังไม่บานนะครับ ตัวเนี้ย ตัวนี้น่าจะบานพรุ่งนี้นะครับ ที่เราเห็นนะครับผม ส่วนในพวกนี้จะร่วงตอนเช้าของวันพรุ่งนี้เช้านะครับ นะครับ ก็จะออกมาเรื่อยๆ ร่วงไปเรื่อย อ่า ทุกวันทุกวันจนกว่าจะหมดฤดูกาลของเขานะครับ อันนี้คือดอกแคนานะครับผม เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับ เคยสังเกตไหมว่า ดอกไม้มีดอกไม้หลายชนิดนะครับ ที่บานกลางคืนนะครับผม แต่ที่แน่ๆคือผม อ่า เพิ่งจะมาสังเกตนะครับ ว่าดอกแคนาหรือดอกแคป่าเนี่ย เขาบานเต็มที่เวลากลางคืนนะครับ ถ้าเราอยากชมเขา ในต้นนะครับ เราต้องดูกลางคืนนะครับ กลางวันไม่อาจจะเห็นได้นะครับ เพราะเขาหล่นตอนเช้านะครับผม แล้วก็ ดอกตุมๆเล็กๆอ่าเรียวๆเนี่ย เราจะมองไม่เห็นนะครับ กลางวันมันจะหลบอยู่กับใบนะครับ มันจะ เหมือนจะไม่มีนะครับผม มันจะไม่มี มันยากนะครับที่เราจะเห็นเพราะว่า อ่านอกจากที่เราจะสังเกตจริงๆนะครับ หรือเวลาเพื่อนๆนะครับ ไปแวะปั๊มน้ำมันนะครับ จะเห็น นะครับ กลางวันจะไม่เห็นดอกเอาบนต้นนะครับ เราจะเห็นช่วงเช้าๆนะครับ จะหล่นกองที่พื้น ถ้าสายๆมาพนักงาน ปั๊มเขาก็จะกวาดนะครับ เก็บออกไปนะครับผม ไม่เห็นเลยนะครับ อยากเห็นต้องกลางคืนเท่านั้นนะครับผม อย่าลืมนะครับ กลางคืนเท่านั้น โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม